เขาบอกว่า อยากลองมีเจ้าของอยากถูกจับจองหัวใจแต่ถ้าเธอยังไม่มีใครเชิญมาทางนี้ครับ เฮ้ยเฮ้ยมาสนุกด้วยกันครับวัยรุ่นหนุ่มสาว เหมือนเดิมครับผมใครไม่สนุกผมสนุกคนเดียว ฝากทีมงานพวกกันด้วย รับงานถมที่ ปรับพื้นที่ขุดสระขุดคลองเคลียริ่งโคกหนองนา งานดินหินทราย งาเดียว แยกระเบิดหิน เท่านั้นยังไม่พอครับ ยังมีบริการรถเล็กรถใหญ่ พร้อมให้บริการครับ ฝากทีมงานด้วยเลยกันเด้อสนใจติดต่อผู้ใหญ่พิงจันทบุรีครับสนใจติดต่อ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด สาม หนึ่ง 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 สี่ สามครับ เฮ้เฮ้ ฝากด้วยเลยกันเด้อทีมงานพวกกันครับ รับงานถมที่ขุดสระขุดคลองงานเคลียริ่ง ฝากด้วยเลยกันเด้อ สนใจติดต่อครับผมศูนย์ แปด สี่ เจ็ด สาม หนึ่ง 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 สี่ สามครับ ผู้ใหญ่พีคจันทบุรีครับกับทีมงานพวกกันด้วย เฮ้เฮ้ เหมือนเดิมครับใครไม่สนุกผมสนุกคนเดียว ฝากด้วยเลยกันครับผม ท่านใดที่กำลังมองหาทีมงานขุดสระขุดคลองถมที่ถมทาง ฝากทีมงานพวกกันด้วย ถึงทีมงานเราจะน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับ โทรปรึกษาได้ครับผมศูนย์ แปด สี่ เจ็ด สาม หนึ่ง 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 สี่ สามครับ ผู้ใหญ่พิงจันทบุรีครับผม เฮ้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 